สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สวัสดีครับพบกับ POPPED อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาเปิดแพ็คให้มันเรียบร้อยนะครับเมื่อวานนี้เราคำนวณผิดพลาดไปนิดๆหน่อยๆนะฮะ <laughs> ก็เลยไม่ได้โรนัลโด้ครับมา เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาลุยต่ออีก5แพ็คนั่นเองครับตรงนี้เลยฮะ ซึ่งก็อยากจะได้โรนัลโด้นะ ตอนนี้นะครับก็มีคนเริ่มได้แบบ ได้โรนัลโด้กันแล้วนะครับคิวที่ประมาณ200ก็เริ่มได้แล้วนะของพี่380ก็น่าจะประมาณอีกสัก 1-2 วันนะครับที่ ต่อคิวไว้นะครับแต่ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากจะได้แบบคิวลัดไง <laughs> มาลัดคิวแบบตรงนี้ดีกว่านะครับ เอาว่าไปแล้วเดี๋ยวเราเปิด5แพ็คไปเลยแล้วกันครับเดี๋ยวเราจะเปิดด้วย FIFA Point ก่อน2นะแล้วก็ต่อด้วยเพชรแล้วก็ FIFA Point อีก2นะครับ มากันที่แพ็คแรกเลยแล้วกันนะครับมา ครับ2แสง2แสงเริ่มจะไม่เห็นผลแล้วนะ2แสงเนี่ย2แสงไม่เห็นผลแล้วมา เอ้ยมาแต่ มันวอล์กทุกอันอะ โครเอเชีย CM โอริโนไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ว่าแล้วใช่ <laughs> โดเอ้ยรู้ทันแล้วรู้ทันหมดแล้ว วอล์กทุกอัน วอล์กทุกอันแต่ไม่มีดีสักอัน นะ มาครับแพ็คที่2ฮะ แพ็คที่2ครับ2แสงเหมือนเดิมฮะ แพ็ค B มาตรฐาน 50% มาครับ มาไปกันเลย โดเอ้ยว่าแล้วเชียว ทีนี้เราก็จะเป็นเพชรบ้างนะเพื่อการประหยัด FIFA Point นะครับนะ เพื่อเอาไป ในแพทหน้าครับ ซีซั่นหน้าประมาณนี้ มาครับแพ็คมาตรฐาน B ลด 50% แสงที่1แสงที่2มา โอ้โหไม่วอล์กเลยว่ะโอ้โห โอ้โหสาวเอาเพชรแดงล่อนะเนี่ย จะถูกจะแทงเอาเพชรแดงล่อไว้ก่อนไม่ได้เลยนะครับดังนั้นก็ มาอีก2แพ็คครับ2แพ็คนะ มาเหอะจริงๆ ก่อนจะอะไรก็ว่ากันไปทีนึงนะครับ มาให้ชื่นใจหน่อยสิเฮ้ยเราเติมไปเยอะเลยนะ112 114อะไรพวกนี้ก็ไม่มีมาเลยนะ คนอื่นทำไมได้114ได้เงิน200กว่าล้านวะเนี่ย เรานี่แบบ ได้112ขายไม่ได้ด้วย โอ้โหทุกคนโคตรเกลือว่ะ เอาจริงนะ เราจะแบบ เขาเรียกว่าอะไร ประท้วงไหมประท้วงเลยไหมโอ้เลิกเติมดีกว่าเปล่า มาสุดท้ายครับสุดท้ายครับทุกคนครับ แพ็คนี้ออกแน่นอนออกแน่นอน110ถึง117 113ถึง117มาต้องออกละ มันต้องออกอยู่แล้ว แต่เจนนี้จะเป็นแบบ OVR เท่าไหร่แค่นั้นแหละ3แสงแล้วกันครับ3แสงแล้วกันนะ2แล้ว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  โจ้ ไป โอ้สเปนเหรอวะ CM เฮ้ยใครวะ โอ้โห โอ้ย110ตรงปกเกินจานโหเอ้ยชาบงชาบี้ไม่ออกมาหน่อยวะ โอ้เงิน 4.3 ล้าน นี่นะครับ เกินจะแกงแล้วเกลือเกินจะแกงแล้ว โยรันเต้เฉยเลยอ่ะ โถ่เอ้ยชาบี้ก็มีไม่ออกมาทำไมไม่เป็นบาร์เซโลนา โอ้โหสเปนอย่างดี CM อย่างดี แม่สโมสรผิดนิดเดียวฮะทุกคนฮะประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนครับไปตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าใครคิดว่ารับความเกลือได้ก็ เรียนเชิญฮะ แต่พี่พอละครับเก็บFIFA Point ไปดีกว่า เดี๋ยวเจอกันครับ